เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม อาร์ วี กับ
Boom, boom.
สายแอสซัสซินฮีโร่
โจมตี
fennick ครับ บอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยผมเป็นฮีโร่ฝึกเล่นนะ บอกเลยว่ายังเล่นไม่ช่ำนะ เล่นครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ใน rank เลย ก็ยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายครับ ล้วง carry อย่างแวนได้ง่ายมาก
All right.
โอเค จังหวะนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่ฟาร์ม โอเคครับ จังหวะนี้ครับ กาลีครับ เดี๋ยวพลิกนะ โอเค คิวเดอร์ครับ ตาย
First
เรียบร้อย
สวย
blood.
เขาไม่รอดอยู่แล้วครับ แวนไม่ต้อง
An ally has been defeated.
เลยพลาดเลย
An ally has been defeated.
โอ้พลาดหมด
Enemy double kill.
แวนฟรีครับ แวน อันนี้อเลสเตอร์เราเพิ่งมาเติมครับ
イドラシシュメイメンホショメイデンビロシュป้อมเลนมังกร
Enemy ultimate.
เรียบร้อยโดนแวนเก็บไปแวน
ของเราถูกโจมตี
อืม ต้นเกมโดนกดหนักครับ สงสัยคอนเทนต์นี้น่าจะเป็นคอนเทนต์แก้เกมนะ โอเค
I've got a need for speed.
เราจะต้องเวลสี่ให้ได้ครับ เวลสี่ให้ไว เพราะว่าเราไปเสียไฟป่าตรงข้ามมาแล้วอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ต้องไวหน่อยครับ
ถอย
โอเค
Dragon and Slayer have appeared.
เป็นรองเท้าวอลบูทครับ มาเพิ่มประสิทธิภาพความเร็วครับผม บอกเพื่อนครับ พันนิดเราเหลืออีกไม่กี่วิ
Slayer has been defeated.
เพราะว่าถ้าพันนิดเรามาก็คือ
Dragon has been defeated.
ฟ้าฟ้า เขาเราได้พอดีเลย เก็บสกิลหนีไว้ครับ
All right.
จังหวะนี้ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอทางด้านของ อันนี้เลือดโลนะเคนได้เป็นทางด้าน
You have defeated an enemy.
ของ อันนี้มาครับ กาลีฝั่งตรงข้ามนะ
An enemy has been defeated.
โอเคได้เคนมาด้วยครับถือว่าสวยงาม ได้ตัว
An
ป้อม
ละคร
enemy has
เลนกลาง
ฝั่งตรง
been
ของเราถูก
ข้ามกลับมาถือว่า
defeated.
โจมตี
ดีครับ เงินเราจะได้ไล่เลี่ยกับเขานะ
Shut down.
Nice assisting. Nice assist.
An ally has been defeated.
To the fastest go the spoils.
จังหวะเมื่อกี้ครับ ทูเรนไม่ได้มาเวทป่าฝั่งเรานะ อย่างนี้ก็สวยเลย
An ally has been defeated.
โอเคครับ ระหว่างนี้ครับ ฟาร์มไป โอเค และในจังหวะนี้ครับ กิลเดอร์ครับ
Ally has been defeated.
ยืนนิ่งอย่างนี้เสร็จดิเสร็จโจร เสร็จโจร ใช่หรือเปล่า
ถอย
เสร็จไหม ไม่เสร็จครับ
An ally has been
ป้อมเลนมังกรของเรา
แวน
defeated.
ถูกโจมตี
แวนแรงมาก บอกเลยครับว่าเล่นกับใครก็ได้อย่าเล่นกับแวนครับ
Never try to outfox a fox.
แวน ตั้งแต่ที่ buff มานี่โกงครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอยเทวนัสเคลียร์เลนก่อน
Enemy ultimate.
หญิงเราโดนศูนย์สามแล้วครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
จังหวะนี้ครับ
Tower has been
ถูกส่งออกไป
มาตีป้อมเล่นๆแล้วฝั่งตรงข้าม
destroyed.
I've got a need for speed.
ฝั่งเขาได้ไป ยืนนิ่งเฉย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จังหวะนี้ครับถอย เป็นกลอุบายของเขาแน่
Shut down.
โอเค จังหวะนี้เมจฝั่งตรงข้ามครับ ตายนะ ฝั่งตรงข้ามเขาจะเล่นยากมากขึ้น
An enemy has been defeated.
ปึ๊บเรียบร้อยตายครับ
An enemy has been defeated.
ยูเดอร์ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะ แต่ดูจากทรงก็น่าจะยัง จังหวะนี้ครับทูเรนน่าจะมาเติมครับ แต่ว่า รอป้อมก่อนครับ
Boom, boom, pow!
ปึ๊บปึ๊บ โอ เคเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ทูเรนไม่รอด ครับตาย จังหวะนี้ครับ ฟาร์มฝั่งเขา
An ally has been defeated.
เกือบแล้วครับเมื่อ กี้
Your team has destroyed a tower.
กิ้งแบบไม่ดูอะไรเลยนะผมเนี่ย
Zoom, zoom! All right!
โอเคครับ
โจมตี
จังหวะนี้ครับ ไม่รู้ว่าแวนเขาจะอยู่กับกิลเดอร์หรือเปล่า ดูจากตรงน่าจะแยกกันบ่อยอย่างนี้ก็น่าจะใช่แล้ว โอเคครับ กิลเดอร์เสียทางด้านของฟิกเกอร์ไปครับ
พันนิชยังไม่พร้อม
บอกเพื่อนว่า panic
To the fastest go the spoils!
อีกไม่กี่วินะ และจังหวะนี้ครับ ยกสวย โอเคครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล้าง ulti ของทูเลนไปได้นะ ทูเลนเขาเสีย ulti ฟรีเลย
Explosive!
จังหวะนี้ครับ มาจ้าเขาจะลุยเดี่ยวนะ เรียบร้อยแวนมายังไง
An ally has been defeated.
อื้อหือโดนครับ
You have been defeated.
เคนมาปิดเรียบร้อยเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จังหวะนี้ดูเงินครับ เงินเรานำกว่าฝั่งตรงข้าม
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตีฝากดูแลป้อมด้วยวอลไฮ
แค่หนึ่งร้อยเองนะฝั่งตรงข้าม เงินนำ
โจมตี
Hodalanaman Kuri!
Kane. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคครับ ได้ทางด้านของแวนมานะ เรียบร้อยระเบิดตู้
You have defeated an enemy.
จังหวะนี้ครับ เคนกำลังไปดัก
ช่วยดู เทวนัส
ทางด้านของเทวนาสครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เรียบร้อย ตายแน่
Never try to outfox a fox!
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ไม่ตายด้วย น่าจะสวนกลับไปได้นะ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ ผู้เล่นมาปิดตายครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
I've got a need for speed.
ขอโทษด้วย
เราต้องไปปิดทูเลนต่อครับ โอเค ตาย
You have defeated an enemy.
Flicker ยังไม่พร้อม
จังหวะนี้ครับ ขอทำการ
Flicker ยังไม่พร้อม
ย้ายไปกลางเลย เอ้า
Boom, boom, pow!
วาร์ปไม่ได้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กลางครับ กลางครับ
กำลังไป
กลาง โอเคครับ เขามาตี Dark Slayer กันอยู่นะ
รวมตัว Flicker ยังไม่พร้อม
To the fastest go the spoils!
บอกเลยว่าเขาอาจจะได้ Dark ไปนะ
Dark Slayer
นั่นไงได้จริงด้วย นั่นไง โอ้ โหโดนล้วงทีเดียวตายเลยครับ
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
จังหวะนี้ครับ
An enemy has been defeated.
ได้ทางด้านของกาลีฝั่งตรงข้ามมานะ ป่าฝั่งเรานำกว่าป่าฝั่งเขาอยู่นิดนึงครับ แค่นิดเดียวจริงๆนะ แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
An ally has been defeated.
ทูเลนมาปิด
An ally has been
ป้อมในของเรา
ตาย
defeated. An ally has been defeated.
ถูก โจมตี ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
เรียบร้อยครับ หมดตี้นะ
Kuri!
Enemy double kill!
ถอย
Explosive!
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไม่เคลียร์เลน ใช่ โอ้โห กดยอมแพ้เลย
Never try to outfox a fox.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Your tower has been destroyed.
รวมตัวเตรียมบวก
Your tower has been destroyed.
จังหวะนี้ครับ ถอยก่อนดีกว่า ไม่ไหวอยู่แล้ว
Your tower has been destroyed.
ถ้าดูการเงินฝั่งตรงข้ามดีๆ เราจะต่างกันกับเขา ห้าพัน เลยเนาะ อือหือ
Enemy onslaught.
Flash.
ป้อมในของเรา
เอาอีกแล้วไม่ดูเลย
ถูกโจมตี
เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเคนเหมือนกันนะ เคนนี่
Enemy
ขอโทษด้วย
ล้วงผมตายได้เลย
bloodbath. An enemy has been defeated.
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะ
An enemy has been defeated.
ถ้าเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกราะผมก็เกรงว่า
ถอย
Double kill.
น่าจะไม่คุ้มนะ
สวย
Enemy dominating.
เรียบร้อยครับ โดนทางด้านของเคนไปอีกแล้วนะ
Shut down.
Hoapanuju imem soshamu mengwangi.
เคลียร์ creep เลน Dark ที
ตอนนี้ครับ
Explosive!
ป่าฝั่งเราค่อนข้างที่จะเงินน้อยกว่าป่าฝั่งตรงข้ามนะ โอเค
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อ่าไป เช่าดราก้อนให้ดี
I've got a need for speed.
ครับ จังหวะนี้ เอาบัฟฟ้าครับ กิลเดอร์อยู่กลางครับ
All right!
ทีมเขาน่าจะอยู่กลางด้วย
Holy Dragon has been defeated.
ถอยโอ้โห Abyssal Dragon ของเรานี่ไม่ได้แล้วครับ ป่าฝั่งเขาเอาไปแล้วนะ จังหวะนี้ขอ ฟาร์ม
Boom, boom, pow!
ต้องใช้เทคนิคครับ
รวมตัว
เขาอันติมาแน่ อ้าวไม่อันติมาด้วย โอเค อันติมาแล้ว หลบครับ ให้เพื่อนบังให้นะ อันติของเขามีตัดเลือดน่าจะออกตัดเลือดมาใช่ไหม โอเค ใช่ด้วย
An enemy has been defeated.
โอเคครับ จังหวะนี้ครับ
An ally has been defeated.
เรามาเติมเลือดก่อนนะ
Never try to outfox a fox.
โจมตี
เพื่อนเราน่าจะไม่ได้ดูแมป
An ally
ขอโทษด้วย
เรียบร้อยบวกกัน
has been defeated.
Explosive!
น่าจะตายครับ
ถอย
Watch your head!
ปูไปก่อนนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรียบร้อย ครับ เทล
An enemy has been defeated.
ได้ทางด้านของ
Double
คูเลน
เจ๋ง
kill.
มาแล้วก็กิลเดอร์แล้ว
แจ๋ว
โอ้โห โหดจัด
ถอย
บอกเลยครับว่าตอนนี้ไม่กลัวอะไรนอกจากเคนนะ เคนนี่เขาสามารถล้วงผมตายได้เลย
Zoom, zoom!
เรียบร้อย เขาไปล้วงทีมผมเรียบร้อย
An ally has been defeated.
อือหือ นี่มันตัวอะไรกัน
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตัวมันก็ตก meta ไปแล้วนะ หรือว่ามันยัง meta อยู่
Scrumptious. Explosive!
อ้าว
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เดี๋ยวแล้วบัฟฟ้าเขาตีใคร
To the fastest go the spoils!
อ่ะ จังหวะนี้ครับ เทลฉายเดียวเรียบร้อย
Ultimate!
ได้ด้วย เดี๋ยวเลเตอร์ล็อกให้สวยๆครับ โอเค
skill ultimate ยังไม่พร้อม
จังหวะนี้ครับ ต้องระวังเคนครับ
You have defeated an enemy!
เคนเขาอาจจะมาทางผมก็ได้นะ จังหวะนี้ถอย
An enemy has been defeated.
ครับ
An ally has been defeated.
ถอยก่อน ถอย
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ดูเหมือนจะได้บนครับใช่ได้บนแน่นอนครับ
ถอยโทษด้วย
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคครับ จังหวะนี้ครับ ยูเรนมานะ แต่ว่าเราไม่เอาดีกว่า เพราะว่า รวมเราจะเอาดาร์ก
ระวัง Dark ระวัง Dark Slayer ให้ที
Never try to outfox a fox.
เอ๊ะรวมเอาดาร์กนะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
โอเคครับ เดี๋ยวทีมเราได้ดาร์กครับ
ดีมาก
ถือว่าดี โอเค เรียบร้อย ปล่อยเลนบนครับ ดีมาก
Onslaught! An ally has been
I've got a need for
โอเคครับ
defeated.
speed.
จังหวะนี้ ขออนุญาตแยกดันนะครับ เพื่อน
Enemy double kill!
ไม่สิ เดี๋ยวเพื่อนจะตายแล้ว
An enemy has been defeated!
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเค เพื่อนบอกว่าให้โจมตีป้อมศัตรูครับ จังหวะนี้ครับ ทีมฝั่งเขานะ
Zoom!
ไม่ได้สนใจเราเลย
Your team has destroyed a tower!
เรียบร้อย แตกหนึ่งนะ ป้อมฝั่งตรงข้าม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอเคครับ จังหวะนี้นะต้องกลับนะ
Your team has destroyed a tower.
To the fastest go the spoils!
ไม่กลับนี่ตายครับ โอ้ เวอร์ ครับโอ้โห
You have been defeated.
ทีเดียวตายครับ
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ โจมตี Dark Slayer
อ๋อ เขามีจอก่อเวท แต่เรามีจอก่อเวทไม่พอ เอ้ย มีกันเวทไม่พอครับ
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ครับ ทีมไฟท์
An enemy has been defeated.
ยังไง จะเสียไหม แต่มีเทลอยู่นะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
บอกเลยว่าตานี้โดนเคนล้วงทั้งเกมครับ เรียบร้อยเคนเขามาล้วงทางด้านของทีมเราแล้ว และจังหวะนี้ครับ
Hoa Panuju imem soshamu mengwangi.
มีคนมาบัง ทันเดอร์เบิร์ดของทูเลนได้นะ และจังหวะนี้ครับ โอ้โห ไฟเตอร์
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สี่เจ็ด โอเคครับ ไม่เป็นไร ไปดู Dark Slayer ครับ Dark Slayer ยังไง ช่วยเทลก่อนไหม
ช่วยดู
เรียบร้อยครับ
เทวดาแดงเรายังไม่เกิด
An ally has been defeated.
เรียบร้อย ครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เทลเมื่อกี้เขาบุกไปคนเดียวนะ แล้วจังหวะนี้ครับ ทีมเราได้ทางด้านของทูเลนมานะ
Shut down.
โอเคครับ
You have been defeated.
อื้อหือ แวน
An ally has been defeated.
จริงจังวะเนี่ย โอ้โห
ถอย
Enemy double kill.
น่าจะจริงจังน่าดูเลย
ถอย
เพราะว่าแวนครับ เมื่อกี้แรงมาก
ป้อมในของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
แรงแบบโคตรแรง แต่ว่าผมทำเขาเลือดโลได้นะ จังหวะนี้ครับ แครี่เราเกิดทันครับ แล้วมาจ้าเราเคลียร์คีปครับสวย
กำลังรอเกิด
อ้าว ไม่เคลียร์คีปต่อด้วย ไปไหน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อ่า แล้วก็ต้องกลับมาเคลียร์คีปครับ อื้อหือ
โจมตี กาลี ฝากดูแลป้อมด้วย
Enemy onslaught.
Idorasi shumeimen hosho
ป้อมในของเราถูกโจมตี
บอกเลยครับว่า ตอนนี้ เดี๋ยวดิ
Watch your head!
Your tower has been destroyed.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
บอกเลยว่า ป้อม ฝ่ายเราแตกหมดแล้วครับ
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
Tower has been destroyed.
เล่นยากครับ เรียบร้อย
Enemy bloodbath.
ทีมเราโดนเก็บครับ
An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เรียบร้อยครับ แพ้ไป ครับแบบนี้เหลือสิบสอง
Defeat.
เออ เอาล่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้มาฝึกเล่น fennick นะ บอกเลยว่าก็ตะกุกตะกะมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็น โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมไปแล้วนะ สวัสดีครับ